ตอนนี้เราอยู่ที่วัดมหาบุตรนะคะ สุขุมวิท 77 แล้วก็ อ่อนนุชซอย 7 ใช่ไหม
อืม
แต่กี้ที่เราเข้ามา ตอนนี้บรรยากาศวันนี้เป็นวันเสาร์ก็คนค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน
ใช่ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น
นี่คือบรรยากาศบริเวณ
ไม่ได้มานานแล้ว
จุดที่ไว้สักการะบูชาย่านาคใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ด้านในแต่ตอนนี้ที่เราเดินเข้ามาเราก็จะเห็นแบบบรรยากาศเป็น feel ที่แบบมีร้านอันนี้ไงชุดไทยแล้วก็มีคนเข้ามาปกติเนี่ยตรงโซนเนี้ย ก็จะมีโซนเนี้ยปกติตรงเนี้ยเขาจะขายลอตเตอรี่เต็มเลย
อืม
แต่ว่าวันนี้ที่เรามาน่ะ
แผงลอตเตอรี่
แล้ว หวยออกไปแล้วลอตเตอรี่ออกไปแล้ว
อ๋อ พักแผง
แผงพับเก็บไว้ก่อน
พักแผงหน่อย อ่า
แต่เขามีพิเศษนะปกติที่เนี่ยเขาจะเปิดตอน 7:30
อืม
ถึง 5:30 นะแต่ว่าถ้าเกิดมันจะมีวันหนึ่งมันจะมีวันที่เป็นก่อนลอตเตอรี่ออกเนี่ย
อืม
เขาก็จะ24ชั่วโมงนะ
อืม
ก่อนลอตเตอรี่ออก1วันเขาก็จะเปิด24ชั่วโมง ตอนนี้เรามาเนี่ยก็จะเจอแต่
ตรงนี้เหมือนเป็นซาก
อ๋อตะเคียน
เป็นต้นไม้เหรอตะเคียน
ทองเจ้าแม่ตะเคียนทอง
นะ นี่ อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นต้นตะเคียนใช่ไหม
ใช่เป็นตะเคียนทองคู่
นะครับ นี่
เหมือนที่รายการน่ะเราดูรายการหลายๆรายการนะเขาจะบอกว่า
อืม
ที่วัดที่เนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่ามีพระท่านมาเหมือนกับ ฝันแล้วก็นิมิตว่าวิญญาณของ
อืม
ย่านาคเนี่ยจะอยู่ตรงใต้ของตะเคียนคู่
อืม ตะเคียนคู่นะ
ใช่เป็นตะเคียนคู่
อ๋อมีประวัตินะครับ
ใช่มีประวัติแต่ว่าเห็นหลายรายการทำแล้วล่ะอันนี้ก็เห็นผ่านๆมา
อ๋อ อืม โอเคนี่ก็เป็นจุดบริเวณด้านหน้านะครับ ปะ ก็มี
ถ้าเดินเข้ามาเนี่ยทางซ้ายมือก็จะเป็น
ร้านค้าต่างๆเป็นคลองใช่ไหม
มีคลองด้วยมีคลองเนี่ย
คลองอะไรเอ่ย
คลอง
คลองอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นคลองพระโขนงมะไม่แน่ใจอ่ะ
อ่า
มีเหตุด่วนมีเหตุด่วนก็เลยต้องมานะเดี๋ยวเราบอกตอนช่วงท้ายดีกว่าว่าทำไมเราถึงมาที่นี่
อืม อ่า อ๋อ
เห็นแล้วนี่ไง แม่นาคพระโขนง
ก็จะมีร้านค้าต่างๆนะไม่ต้องห่วงเลยว่ามาแล้วแบบไม่ได้เตรียมอะไรมา มีร้านค้าขายของให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าและ
ใช่ด้านหน้าแล้ว
แหมเป็นเรือนสักการะของย่านาคนะครับ ไปเราเข้าไปกัน
ไปเข้าไปกันดีกว่า
นะสำหรับพี่น้องที่ยังไม่เคยมานะเราก็
จะได้พนักงานต้อนรับ
นำบรรยากาศมาฝากนะครับผม นี่ด้านหน้าก็จะเป็น เหมือนต้นอะไร
ต้นไม้ใหญ่เดี๋ยวดูก่อนนะขออนุญาตดู
เนี่ยก็จะมีนำผ้าแพรผ้าสามสีชุดมาถวายนะครับผม
กำลังมองอยู่ ถ้าเกิดว่ามาแล้วก็จะไปข้างๆเนี่ยก็จะมี ให้ ดอกไม้ธูปเทียนชุดดอกไม้ธูปเทียนนะคะมีจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้นะของทางของที่นี่เลย
นะก็เชิญทำบุญตามศรัทธาได้เลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีคนดูแลอยู่พร้อมนะครับมีเจ้าหน้าที่ดูแล ตรงนี้ก็เป็นจุดสักการะนะก็เชิญเข้ามา ไหว้กันได้เลย ตรงที่สักการะย่านาคก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าเลยนะครับด้านใน นี่นะครับ จุดธูป2ดอกจุดเทียนแล้วก็ถวายดอกไม้ อธิษฐานตามที่เราปรารถนานะครับ สามารถขอโชคลาภได้นะครับ ก็จะมีธูปให้นะฮะ แล้วก็ปิดทองได้นะครับด้านใน ตรงนี้ก็เป็นที่จุดธูปจุดเทียนนะครับผม เนี่ยสามารถนำชุด ไทยมาถวายย่าได้นะครับ พี่แดง ตรงนี้เรากำลังมาทำอะไรกัน
เดี๋ยวเราจะมากระซิบบอกท่านว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรคือกระซิบบอกข้างหูท่าน
อ๋อครับ วันนี้ย่าสวยมาก
สวยมาก โหน้ำตาจะไหลอ่ะเป็นไรไม่รู้
ก็มีคนเดินทางมา หาย่าตลอดนะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับ ครับ
ฝั่งนี้ก็ติดได้นะคะเข้ามาฝั่งนี้บ้างก็ได้จ้าติดได้สองข้างนะคะ เดินมาเลยจ้าเดินได้ค่ะ
สาธุ
สีฟ้าด้วย
โรงอะไรอะครับ อุ๊ย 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 เลขอะไรไม่รู้
ไม่ได้ใบหวยเซียมซีเซียมซี
อ๋อ
รอจ้ะ ท่านบอกว่ารอไปจ้ะ ขนลุกเลยเมื่อสักครู่นี้ตอนเดินลงมา
อืม รู้สึกไงมั่ง
รู้สึกมาก รู้สึกมากๆเลยคือเริ่มรู้สึกตั้งแต่ตอนที่ไปนั่งไหว้ท่าน ย่านาคแล้วก็
ต้องถามว่าวันนี้มาทำอะไร
บอกกล่าวท่านไปก็มีอันนี้ไปสืบมาเขาบอกให้บอกชื่อบอกนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็บอกสิ่งที่ขอแล้วก็วันนี้มีจุดประสงค์มาทำอะไรก็บอกกล่าวท่านไประหว่างเราไม่ได้หลับตานะเราก็ยกมือไหว้แล้วก็มองตาท่านมองหน้าท่านน่ะแต่ไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนกับในตาของท่านน่ะมีแบบประกายประกายใช่ไหมมันก็ทำให้แสดงว่าเหมือนนี่คิดเองว่าเหมือนท่านฟังเราก็เลยเราไปต่อแถวแล้วก็ไปคุยกับท่านกระซิบบอกข้างหูท่านนะก็จะที่จะเห็นภาพที่เห็นภาพนะว่ากระซิบบอกหูท่านว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรแล้วก็เลยแบบว่า
อืม อืม
พอเดินออกมาแล้วมีความรู้สึกว่า ไอ้ที่หนักๆอ่ะในหัวตอนแรกในหัวคิดอ่ะอุ๊ยเราจะทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นจะพูดอะไรดีแต่พอพูดเสร็จอ่ะมันเหมือนกับมันพอไปอยู่ตรงข้างหูท่านแล้วบอกท่านอ่ะไม่รู้มาจากไหนอะคำพูดอ่ะมันลื่นมากเลย แล้วก็พูดเสร็จแล้วเดินออกมาก็เหมือนมันโล่งอ่ะแล้วมันก็แบบเบาไปเลยอ่ะว่าเรา
อืม อืม
มาบอกกล่าวท่านแล้วนะว่าเราจะมาทำอะไรมาขออนุญาตท่านทำสิ่งหนึ่ง นะเดี๋ยวเราจะบอกท้ายคลิปว่าวันนี้เรามาทำอะไร
อืม บอกตรงไหน
ฮะ
บอกตรงไหนท้ายคลิป เจ้าของศาล
จบแล้วแล้วเรามาเฉลยกันว่าวันนี้เรามาทำอะไร ก็ วันนี้เรามาขออนุญาตนะคะย่านาคนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะแสดงนะเป็นย่านาคแล้วก็ทางช่องของยมทูตประจันบานศิลปินแรมเนี่ยก็ ทางช่องยมทูตประจันบานเขาจะแต่งเพลงให้กับศิลปินแรมนะคะเกี่ยวกับความรักของย่านาคนะคะที่มีความรักต่อลูกต่อผัวแล้วก็ความรักที่มั่นคงนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดออกมาก็เลยต้องมาขออนุญาตท่านนิดนึงก่อนนะคะ เฉลยแล้วนะอย่าลืมไปฟังนะคะ
อืม นี่เป็นบริเวณอุโบสถนะครับ
ไปช้อปปิ้ง
ก็ก่อนไปสักการะ แม่ย่านาคนะครับก็แวะเข้ามาไหว้พระประธานกันที่พระอุโบสถหลังนี้ได้นะ
แมวที่นี่สมบูรณ์ มีตัวเดียวอะตัวนั้นอะ
สวยเชียว
โดนแกล้งมั้ง
คุยตรงกับเสียงตรง
โศกเสียงก็หายหมดแล้ว
สวยงามมาก สาธุครับ อยากทราบความรู้สึกว่าเมื่อกี้ไปที่ศาลย่านาคแล้วอะ
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้เหมือนที่บอกเลยตอนแรกอ่ะมันหนักหนักตื้อๆกังวลกังวลไปหมดเลยไอ้ที่ข้อมูลที่หามาว่าจะมาทำอะไรต่ออะไรลืมไปหมดเลยตอนนั้นมันเหมือนแบบหนักไปหมดเลยเพราะว่า ไม่รู้จะพูดกับท่านว่ายังไงอะไรยังไงนะ
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เรา จะทำในวันเนี้ยมาขออนุญาตท่านวันเนี้ยผลลัพธ์มันจะเป็นอะไรยังไงนะแต่พอ
ก็คือหน้างานเลยนะ
ใช่ใช่พอแล้วพอ
กลายเป็นความรู้สึกที่สดเลยนะ
แล้วพอเวลาพูดเสร็จแล้วอะพูดเสร็จแล้วกระซิบข้างหูท่านไปเรียบร้อยแล้วล่ะทุกอย่างเหมือนมันโล่งไปเลยเออมันโล่งไปหมดเลย
อืม อื ม
เหมือนเรื่องตอนเนี้ยที่เรานั่ง ในอุโบสถเนี่ยเออเราตอนเราเริ่มคิดออกแล้ว อืม
อืม
ว่าเออประวัติของวัดประวัติของท่านอะไรต่ออะไรที่เราหามามันเริ่มกลับมาแล้วเพราะว่าเราได้บอกกล่าว ย่านาคไปเรียบร้อยแล้วว่ามาขออนุญาตเรียบร้อยแล้วไงเมื่อเรากำลังจะทำอะไรอะแล้วเราแบบเรายังไม่ได้บอกกล่าวอะยังไม่ได้บอกท่านอะว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนตอนเนี้ย เราก็เริ่มนึกออกแล้วว่า
อ๋อ
จริงๆวัดมหาบุตรอะ เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อวัดมหาบุตรนะ รู้ไหมรู้ไหม
อืมชื่ออะไร
วัดสามบุตร นะ
สามบุตร
ใช่สามบุตรจริงๆวัดมหาบุตรอ่ะเขามีประวัติสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะ
อืม
แต่ว่ามันเมื่อก่อนเขาบอกว่าเป็นบทเหมือนกับว่า อุโบสถโบสถ์อะไรพวกเนี้ยเป็นไม้หมดเลยแล้วก็ทรุดโทรมพอทรุดโทรมก็เก่าแล้วก็กลายเป็นวัดร้างไป
อ๋อ อืม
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 กลายเป็นวัดร้างแล้วก็มี
จริงๆเป็นวัดเก่าแก่เหมือนกัน
ใช่ใช่แล้วก็จะมี พี่น้องสามคนมาสร้างเขาก็เลยใช้คำว่าวัดสามบุตร
อ๋อ
อ่า
เหมือนกับมาสร้างหรือบูรณะ
ใช่มาสร้างบูรณะไง
สร้างนี่คือสร้างใหม่บูรณะคือจากของเดิม
ใช่น่าจะแบบคือตอนนั้นน่ะเป็นวัดร้างไปแล้วอ่ะ
เป็นวัดร้างนะ
อืม
อืม
และที่มาโด่งดังก็คือของ
เรื่องแม่นาคเหรอ
เรื่องย่านาคเรื่องแม่นาค
อ๋อเราจะลงพศไว้
พระโขนง
ในเพลงขึ้นพศมาเลยว่า เหตุการณ์เนี่ยเริ่มมาราวๆประมาณพศอะไร
เป็นเสียงล่ำลือว่าเป็นเขาบอกว่าเป็นผีเป็นที่ดุร้ายในคลองพระโขนงอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงๆเหมือน
ที่กล่าวขานกันนะว่าเฮี้ยนนะ
แต่ว่าที่เหมือนกับได้ยินมานะที่เขารายการหลายๆรายการเขาไปสืบประวัติมาถ้าไม่ได้ดุร้ายนะแล้วก็เหมือนกับว่าเหมือนมีพระรูปหนึ่งอ่ะมาจำศีลมาภาวนากลางคืนเนี้ยแล้วนิมิตเห็นวิญญาณท่าน
อืม
ว่าให้บอกให้ช่วย ว่าท่านอยู่ใต้ต้นตะเคียนคู่ ต้นตะเคียนคู่แล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
พอตื่นขึ้นมาหรือว่า
อืม
หลุดจากนิมิตขึ้นมาพระท่านก็ ไปขุดเจอ ท่านไปขุดเจอไปเจอเหมือนโครงกระดูกอย่างเงี้ย
อืม
ของย่านาคขึ้นมา
เหรอ
ใช่แล้วก็เอาขึ้นมา
โอ้
แล้วก็เหมือนแล้วก็ให้ตั้งศาล
อ๋อขึ้นมาไว้ตรงนี้
ใช่มาไว้ตรงนี้ก็ที่เราเข้ามาเราจะเห็นน่ะตะเคียนคู่เห็นไหมตะเคียนคู่
อ๋อ คือเธอไปอยู่ตรงนั้นเธอไม่สามารถเล่าถ่ายทอดได้เนอะเพราะว่าจอกแจ๊กจอแจมากเนอะ
พูดไม่ได้เลย ใช่มันคนเยอะมากคนเยอะมากด้วย
แล้วก็เกรงใจสถานที่ด้วยแต่ตรงนี้เหมือนทำให้เรามีสมาธิเนอะ
ตอนนั้นพูดไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ขออนุญาตท่านว่าวันนี้จะมาทำอะไร
อืม
เหมือนกับมันติดอยู่ในใจว่าเฮ้ยฉันยังไม่ได้ไปขออนุญาตอ่ะ
อืม
พอขออนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะตอนเนี้ยเริ่มคิดออกแล้ว
อื
อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ม อ่า
แล้วถึงขนาดอ๋อนึกออกแล้วที่เราอยากรู้ว่าเราไปสืบมาว่าเราไปสืบค้นมาว่าในโซเชียลนะแล้วก็ในพวก Google ทั้งหลายเนี่ยว่า รูปปั้นท่านน่ะ
อืม
รูปปั้นท่านน่ะมาได้ยังไงเขาบอกรูปปั้นท่านน่ะ ทำมาจากดินเจ็ดป่าช้า
โอ้โห
ดินเจ็ดป่าช้าแล้วก็มีเท่ากระดูกด้วยของแล้วก็ปูนแล้วก็ย่านาคแล้วก็มาผสมกันแล้วก็ปั้นขึ้นมา
เข้ากระดูกย่านาคด้วยเหรอ
ใช่เห็นเขาบอกพูดมันอย่างนั้นนะแต่เราก็แบบเราคือเขาเราเล่ากันมาไงว่าเป็นดิน
รูปปั้นที่เราไปกระซิบเมื่อกี้นะ
ใช่ที่ ไปกระซิบตะกี้เนี่ย ที่ไปนั่งยกมือไหว้พนมคุยกับท่านแล้วก็จ้องตาท่านแล้วเหมือนแบบ
อืม
น้ำตาจะไหล <laughs> ตาจะคลออย่างเงี้ย
อืม
ใช่ว่าเป็นดินเจ็ดป่าช้าผสมกับปูนแล้วก็เป็นเท่ากระดูกของท่านแล้วก็ปั้นขึ้นมา
อืมแต่คนหนึ่งรู้สึกจะมีความรู้สึกแรงเหมือนกันแต่ไม่กล้าออกกล้องนะ <laughs> อ่า
เขาเคยมาเมื่อหลายปีก่อนเขามาขอเรื่องของเกณฑ์ทหาร
อืม
ที่ศาลย่านาคก็จะมีพวก ขอความรัก
อ่า
เกณฑ์ทหารขอบุตรขอโชคลาภ
อืม อืม อ่าครับ
ก็จะมีประมาณสี่อย่างที่มาขอ
ประมาณนี้นะ ก็ใครที่ ต้องการปรารถนาอย่างไรนะครับ ก็ให้ มาขอกับย่านาคได้นะ
อือฮึ
ทุกคนก็ อย่าลืมนะ <laughs> ก็ต้องปฏิบัติ ในความดีด้วยนะครับผม
ใช่ใช่
แล้วสิ่งดีๆก็จะ ติดตามตัวเราไปด้วยเช่นกันนะครับ
อือฮึ
โอเค งั้นวันนี้เราต้องปิดคลิปกันแล้วแหละ
ใช่อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมชมนะคะอย่าลืมชม MV ชมเพลงใหม่ๆของศิลปินแรมนะคะจากช่องยมทูตประจันบานด้วยนะคะ
และเพลงแม่นาคพระโขนงนะครับ ที่จะปล่อยให้ท่านชมแล้วแหละ ถ้าท่านได้เห็นคลิปนี้นะครับ
ถ้าเห็นคลิปนี้แสดงว่าปล่อยเพลงแล้วล่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ ติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านที่เคยมาวัดมหาบุตรนะฮะ แต่ทราบหรือไม่ว่าที่ย่านาคท่านอยู่ตรงนี้ ย่านาคอยู่ตรงไหน วัดมหาบุตรเนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยอยุธยานะครับ ทีนี้พอย่าได้ตายเนี่ยได้สิ้นแล้วเนี่ยก็นำร่างของย่า มาสร้างศาลให้บูชากันที่นี่ แต่อยากจะฝากนะครับ รายการที่มีกำลังนะครับ มี power นะครับ ตรงนี้ผมขอเป็นสารตั้งต้นแล้วกันว่า ถ้าใครทราบเนี่ย ช่วยบอกให้ทุกคนได้รับรู้หน่อยว่า พื้นที่ที่ย่าอยู่จริงๆนั้นน่ะ บ้านหลังไหน โอ้โหแต่ก็นานมาแล้วนะ แต่ก็อยากจะรู้จริงๆว่าย่าอยู่ตรงไหนนะครับ ในพื้นที่พระโขนงนี้นะฮะ อยู่ริมคลองหรือเปล่านะครับ ตามภาพยนตร์หรือหนังที่เราได้ดูกันนะฮะ หรืออยู่ไกลออกไปจากวัดนะฮะ ตรงนี้ผมก็ยืนอยู่ข้างหลังด้านหลังของผมนี้เป็นคลอง พระโขนง
FC ท่านไหนพอทราบหรือว่ามีเบาะแสก็คอมเมนต์มาได้นะ
ใช่ใช่เผื่อจะมีคนที่ได้ดูคลิปนี้แล้วเป็นรากของสกุลนั้นนะ ที่สืบสานกันมาตาม คนเฒ่าคนแก่นะครับ ต้นตระกูลบรรพบุรุษได้บอกเอาไว้ว่าเนี่ย สืบทราบมาว่าบ้านย่าเนี่ยอยู่ตรงนี้ จริงๆแล้วอยู่ตรงนี้ ก็ ทำคลิปเป็นที่เผยแพร่ให้หน่อยนะ เพื่อที่เรา ลูกหลาน จะได้รับทราบกัน นะคนที่มาวัดก็จะได้ทราบด้วย เพราะว่า ลองถามคนเฒ่าคนแก่ของที่นี่ดูก็ไม่มีใครทราบกันเลยนะครับว่าบ้านของย่าจริงๆนั้นอยู่ตรงไหน ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยกันครับ ผมก็ เป็นสารตั้งต้นไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะขอบคุณสำหรับคนที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
แค่อุ่มไอแดงอยู่ท่าน้ำรอผัวรักให้กลับมา ได้แต่เฝ้ามองหารักของชายชาติที่ร้างเลือนข้ารักพี่มาเพียงผู้เดียวแม่เดียวได้เพียงลำพังแต่ที่ข้าตายลำพังคิดถึงพี่มากทุกวันคืน ในวันที่พี่ต้องไป รู้ไหมน้องรู้สึกอย่างไร กลัวว่าไม่มีใครจงเกิดใจอีกหนึ่งดวงโอ้พี่จ๋า อยู่ที่ไหน น้องทนความเจ็บปวดไม่ไหวขอสิ้นใจกับใจอีกหนึ่งดวงใจสองดวงนี้ขอจากลาพี่มาจ้า รู้ไหมว่าเราต้องจากกันขอเพียงแค่อยู่ด้วยกันพอแล้วใจสองใจ พระขนงคนเขาว่าข้าอีนาได้ตายไปอย่าให้ไอ้มากมันไว้ใจเจออีนาตายทั้งกลมมีใจรักที่มันคงที่มีใจตรงมันกับสามีน้อยใจในโชคที่มีพี่มาข้าเมื่อไรจะกลับมาโอ้พี่จ๋า อยู่ที่ไหน น้องทนความเจ็บปวดไม่ไหวขอสิ้นใจกับใจอีกหนึ่งดวงใจสองดวงนี้ขอจากลาพี่มาจ้า รู้ไหมว่าเราต้องจากกันขอเพียงแค่อยู่ด้วยกันพอแล้วใจสองใจคงไม่อาจย้อนวันคืนไปกลับมาแม้ความตายก็ไม่อาจพรากหัวใจที่เสียต้องมันคงเชื่อในรักตายในรักจะปวดจนตายพี่มาจาก เมื่อรู้ความจริงไอ้จึงนี้ทิ้งข้าไป โอ้พี่มากยอดดวงใจ เสียใจ ที่น้องต้องตาย ใจสองดวงนี้ขอจากลาพี่มาจ้า รู้ไหมว่าเราต้องจากกัน ขอเพียงแค่อยู่ด้วยกันพอแล้วใจสองใจเราไม่อาจย้อนวันคืนไปกลับมาแม้ความตายก็ไม่อาจพรากหัวใจที่เสียตรงมันคงเชื่อในรักตายในรักเจ็บปวดจนตายพี่มาจ้า เมื่อรู้ความจริงไงจึงหนีทิ้งข้าไป โอ้พี่มากยอดดวงใจ เสียใจที่น้องต้องตาย ใจสองดวงนี้ขอจากลาพี่มาจ้า รู้ไหมว่าเราต้องจากกัน ขอเพียงแค่อยู่ด้วยกันพอแล้วใจสองใจเราไม่อาจย้อนวันคืนไปกลับมาแม้ความตายก็ไม่อาจพรากหัวใจที่เสียตรงมันคงเชื่อในรักตายในรักเจ็บปวดจนตายพี่มาจ้า